สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล นะครับ ก็วันนี้ก็มาตามฝันกันต่อนะครับเนาะ ก็ใกล้วันนะครับเนาะ โอ้ วันนี้ก็มีมินิคอนเสิร์ตนะครับที่ค่าย ก็เดี๋ยววันนี้ก็อาจจะลง <coughs> เร็วสักนิดนึงนะครับเนาะ ก็แอดก็มาตามฝันนะครับ ยายเทคนะครับ ก็ฝันมีประเด็นทีเดียวนะครับเนาะ ก็ถือว่าก็น่าติดตามนะครับเนาะ ยังไงแอดก็จะทยอยทยอยลงไปก่อนนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับ กับเพื่อน FC นะครับ ที่มีมาทุกวันเลยนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มเนาะ ก็ทำกันกี่บาทก็ช่างนะครับ ก็อนุโมทนาบุญนะครับ ก็ถือเป็นบุญนะครับ แล้วก็ฝากผลงานเพลงนะครับ วันที่ 15 นี้นะครับ เพลงใหม่มาจ่ออีกแล้วนะครับเนาะ ยังไงก็ฝากเพื่อน FC ติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ว่างๆก็ไปฟังนะครับ เดี๋ยวรออยู่ สวัสดีครับยายเทค
สวัสดีค่ะ
โอ้ ได้ข่าวว่าฝันดีเนาะ ฝันอย่างนี้น่าจะเป็นฝันหวยแหละ
จ้ะ
แล้วยังไงงวดก่อนฝันอะไรได้มั้งไหม ได้บ้างไหม
งวดก่อนไม่ได้ฝันเลย ไม่เคยฝัน ทีนี้เพิ่งมาฝันตอนนี้นะ
เหรอ
ฝันว่าตอนนั้นก่อนลูกน่ะ ลูกชายที่ตายไปแล้ว อัฐิแกแตกหมดเนาะ ทีนี้ไปโยงอ้ามไปใส่กำแพงใหม่ ทีนี้พอทำเสร็จ แล้วก็มีคนก็เดินไปเห็น เก็บตังค์ได้ 20 บาท แต่โอ้ ลูกชายฉันดีใจมากที่ทำอัฐิให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว สร้างใส่กระดูกใส่อะไรให้
อ๋อ ที่ใส่โกศนั่นนะ
ทีนี้เขาเดินไป ก็เห็นตังค์ 20 บาท ตอนนั้นเขาก็เอาเงิน 20 บาทนั้นไปซื้อเลขลาว แล้วก็ 20 บาท ท้ายมัน 68 เขาก็ถูก 100 นะ
โอ้ เลขท้าย 68
เลขท้าย 68 เงิน 20 บาท
อ๋อ คือยังไง เก็บได้ตรงที่ไปเราบรรจุกระดูกเขา
จ้า
อ๋อ
ทีนี้พอคืนตอนนั้นก่อนวันพระ ก็ฝัน ลูกเอ้ย นางบนว่าเมื่อไรจะบอกเลขแม่เนาะ เขาก็ตอบคำเสียงลูกนะ
เออ คืออันนี้ฝันแล้วใช่ไหม
ฝัน นี่เรื่องฝัน
อ๋อ พูดในฝัน
พูดในฝันว่า ลูกเอ้ย บอกเลขแม่สิ แม่บอกว่าขอเลขหวยแหละ
และเห็นเข้ามาไหม
ฮะ
เห็นเข้ามาไหม
ไม่เห็นเข้ามา แต่ยินเสียงเขาบอก
คือในฝันนะจำได้ว่าเป็นเสียงลูกชายเหรอ
ใช่ เสียงลูกชาย
เหรอ
เหมือนบอกว่า 41
อะไรนะ
41
41 อ๋อ
แม่ก็บอกว่า แม่ขอสามตัวลูก
อ๋อ
ถามคำเขาก็ตอบคำ เขาก็บอกว่า 741
741
จ้า
อ๋อ
ทีนี้เมื่อฝันแบบนี้ที่ 2 เดือน 3 เดือนผ่านมาแล้ว เคยเป็นอย่างนี้ได้สามตัวออกตรงๆ
อ๋อ งวดนั้นออกอะไร
งวดนั้นมีคนมากระซิบบอก แต่ไม่เห็นตัวอย่างนี้ ได้ยินเสียงเนาะ
อ๋อ แต่ไม่ใช่ลูกชาย
ก็บอกว่ามากระซิบใส่หูตอนตี 2 ตี 3 บอกว่า 503 ถูกสองตัว ตัวเองก็ไม่มีตังค์ซื้อ 20 บาท คูณ 20 บาท
เออ ก็
ได้ 20,000 กว่า
อ๋อ ถูกสามตัว
จ้า ถูกสามตัวตรงเลย แบบนี้แหละ
503 ด้วยนะ
จ้า 503 ตอนนั้นน่ะ
อ๋อ
อันนี้เหมือนกัน เสียงทองคำ แต่ถามคำก็ตอบคำ
คือแต่ว่าเข้าใจว่าไอ้เสียงนี้ก็คือเสียงลูกชาย
จ้า
หลังจากที่น้าเทคบ่นว่ามาให้มาบอกเลขว่างั้น
ให้มาบอกเลข
อ๋อ โอ้ ลูกชายเสียตอนอายุกี่เท่าไหร่เนาะ
อายุ 25
อุ้ย ออกลาวเมื่อวาน 25
จ้า อายุ 25
อ๋อ
พ.ศ. 58 แต่ตอนเผาเขาทำบุญเขา พ.ศ. 58 นั้น ก็มีคนเพื่อนมันเห็นเลข ให้เลขขึ้นที่ขาลูกชายที่ตายเนาะ
อ๋อ
สามตัวตรง มันก็ออก 255
อ๋อ
มันออก 255
อ๋อ แค่นี้ใช่ไหมเนาะ
จ้า
อ๋อ อ่ะ เดี๋ยวย้ำตัวเลขนิดนึงเนาะน้าเทค
จ้า
เลขที่คล้ายๆว่าเป็นเสียงลูกชายที่เสียไปแล้วเนาะ
จ้า
เหมือนว่าถามว่าอยากถูกหวยให้มาบอก แต่ก็ได้ยินเสียงว่า
741
741 สามตัวเลยเนาะ
สามตัว แม่ขอเขาให้เลย 741 จ้า
เอาละครับเพื่อน FC เนาะ ก็ยังไงก็ขอบคุณยายเทคนะครับ น้าเทค ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน FC นะครับ ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ ยังไงเพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ ว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไรนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะฮะ เดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันเนาะ
ค่ะ
ถือว่านานๆฝันที
ค่ะ
แล้วนี้จะเข้าเหมือนรอบที่ 503 หรือเปล่าเนาะ
จ้า
เอาละครับ วันนี้ขอบคุณยายเทคนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ